สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับ 5 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเมียนมานะคะ สถานที่ทั้ง 5 ก็คือ แห่งที่ 1 มหาเจดีย์ชเวดากอง เมืองย่างกุ้ง แห่งที่ 2 พระธาตุอินแขวน ใจทิโย เมืองใจโท แห่งที่ 3 เจดีย์ชเวมอดอ เมืองหงสาวดี แห่งที่ 4 เจดีย์ชเวซิกอง เมืองพุกาม และสุดท้ายคือ พระมหามัยมุนี เมืองมันดาเลค่ะ สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับมหาเจดีย์ชเวดากองนะคะ มหาเจดีย์ชเวดากอง หรือมหาเจดีย์ดากอง ซึ่งชาวตะวันตกมักเรียกกันว่า มหาเจดีย์ทอง ในภาษาพม่าเรียกว่าชเวดากองปยา ตั้งอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง มหาเจดีย์นี้สูง 99 เมตร คำว่าชเวแปลว่าทองนะคะ ส่วนดากองหรือตะโกง เป็นชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้ง ดังนั้นความหมายของชเวดากองจึงแปลว่า ทองแห่งเมืองดากอง เจดีย์ชเวดากองนับเป็นมหาเจดีย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของพม่าค่ะ จนมีชื่อเสียงแพร่หลายเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพม่านะคะ ชาวพม่าเชื่อกันว่า เจดีย์ชเวดากองสร้างขึ้นในช่วงสมัยพุทธกาลหรือเมื่อราว 2,500 ปีล่วงมาแล้วค่ะ และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาเป็นระยะระยะ แต่จากรูปทรงทางสถาปัตยกรรม และศิลปะของเจดีย์ชเวดากอง นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีสันนิษฐานว่า เจดีย์ชเวดากอง น่าจะสร้างขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 6 ถึง 10 ที่มีการต่อเติมองค์เจดีย์และก่อทับซ้อนกันหลายๆ ครั้งหลายสมัยด้วยค่ะ ตำนานการสร้างเจดีย์ชเวดากองเล่ากันว่า ในสมัยพุทธกาลมีพ่อค้าหนุ่มสองพี่น้องจากเมืองโอกละ นามว่าตะปุสสะและพันลิกะ ทั้งสองได้เดินทางไปยังอินเดีย และได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสองบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธองค์ยิ่งนัก พระพุทธเจ้าจึงทรงประทานเส้นพระเกศา ให้8เส้น ทั้งสองพ่อค้าจึงนำเส้นพระเกศาไปยังเมืองโอกละ และได้พบกับกษัตริย์โอกาลับ จึงได้นำเส้นพระเกศานั้นไปประดิษฐานณเนินเขาเสนคุตระ และเมื่อทรงเปิดพระอบที่บรรจุเส้นพระเกศาของพระพุทธองค์นั้น ก็บังเกิดปาฏิหาริย์ด้วยแสงสว่างอันเรืองรองเจิดจ้า ชาวเมียนมาที่เดินทางไปสักการะบูชาเจดีย์ชเวดากอง มักจะขอพรจากพระพุทธรูป9องค์ เพื่อให้ชีวิตราบรื่น ให้สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจ โดยที่พระพุทธรูปแต่ละองค์ก็จะมีวิธีขอพรที่แตกต่างกันไป เริ่มจาก พระพุทธรูปองค์ที่หนึ่งคือตวะกูพยา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเจดีย์ พระพุทธรูปองค์นี้มีจุดเด่นที่ดวงตาที่ทำมาจากทับทิม ชาวเมียนมาเชื่อว่าขอพรอะไรก็จะสำเร็จ เคล็ดการขอพรคือเวลาตั้งจิตอธิษฐานให้มองไปที่ดวงตาของท่าน และตั้งจิตขอพรอย่างแน่วแน่มั่นคง ก็จะสมปรารถนา แต่มีเพียงพระสงฆ์และผู้ชายเท่านั้นที่เข้าไปสักการะได้ ส่วนสตรีนั้นต้องขอผ่านจอโทรทัศน์ในวิหารหลักทั้งสี่ทิศเท่านั้นค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่สองคือเว่ยซาซอจีพยา พระพุทธรูปองค์นี้ตั้งอยู่เยื้องกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ เหนือพระพุทธรูปจะมีรูปปั้นวิทยาธรเรียงรายอยู่ ชาวเมียนมาเชื่อว่าวิทยาธรเหล่านี้มีพลังเหนือธรรมชาติเรื่องการรักษาโรค เคล็ดลับในการสักการะคือการนั่งสมาธิต่อหน้าพระพุทธรูป เพื่อให้เจอแต่ความก้าวหน้า และขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่สามคือ ชินซ่อปุพยา พระพุทธรูปองค์นี้ตั้งอยู่บริเวณลานอธิษฐานข้างห้องแสดงภาพ ชินซ่อปุ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องหมายของแรงศรัทธาอย่างแรงกล้าของกษัตรีในราชวงศ์หงสาวดี และยังตั้งจิตมั่นว่าขอให้บุญกุศลที่พระนางได้สร้างไว้ จงสำเร็จแก่ใครก็ตามที่มาขอพร เคล็ดในการขอพรให้ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องงานจะสมปรารถนาที่สุดค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ 4 คือ ซันดอตวีนพญา ตั้งอยู่ในศาลาฝั่งตรงข้ามวิหารหลักทางทิศเหนือของเจดีย์ชเวดากอง ด้านล่างมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าเคยเป็นจุดสรงน้ำพระเกศาของพระพุทธเจ้าทั้ง 8 เส้น ก่อนนำขึ้นบรรจุบนยอดเจดีย์ การกราบไหว้ขอพรจะเป็นการสักการะเพื่อมงคลชีวิตสูงสุดค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ 5 คือ ชินอิสกอนะพญา มีเรื่องเล่าของพระพุทธรูปองค์นี้คือ มีพระธุดงค์ตาบอดรูปหนึ่ง ได้เดินทางออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศ ได้นั่งสมาธิขอพร ขอดวงตาแพะและวัวอย่างละข้าง เพื่อมาเติมเต็มดวงตาของท่านอีกครั้ง เพื่อที่จะได้เดินทางต่อไป เพื่อรับใช้พระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองมากขึ้น และด้วยบุญญาธิการของท่าน ดวงตาของท่านได้กลับมามองเห็นอีกครั้งค่ะ เคล็ดของการขอพรพระพุทธรูปองค์นี้คือ หากขอพรใดๆได้สมหวังแล้ว อย่าลืมทำนุบำรุง และทำคุณแก่ศาสนาต่อไปด้วย พระพุทธรูปองค์ที่ 6 คือ โพโพอ่องพญา เป็นบรมครูผู้มีอิทธิฤทธิ์และเป็นอมตะ ชาวเมียนมาเชื่อว่าท่านคอยปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง วิหารของท่านอยู่ใกล้กับต้นตาลอีกจุดสำคัญของเจดีย์ชเวดากอง การขอพรคือการตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์หน้าพระให้ครบ 9 จบ 27 จบ หรือ 108 จบ แล้วพรจะสมหวังค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ 7 คือชินมทีพญา พระสมปรารถนาที่ตั้งอยู่ใกล้กับเจดีย์หนองดอจีทางทิศเหนือ เป็นเจดีย์ที่เคยบรรจุพระเกศาก่อนที่จะนำขึ้นสู่ยอดชเวดากอง พระพุทธรูปนี้มีอายุกว่า 1,000 ปี เป็นพระพุทธรูปที่คนใหญ่คนโตที่อยากขึ้นยศขึ้นตำแหน่ง นิยมมาขอพรให้ประสบผลสำเร็จตามที่หวัง หรือคนที่กำลังมีโครงการที่ต้องการให้สำเร็จ ก็นิยมมาขอพรพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ 8 นะคะ และแปะและพญา อยู่ในวิหารหลักทางทิศตะวันออก ชาวเมียนมาเชื่อว่า พระพุทธรูปองค์นี้จะประทานสิ่งที่ดีงามแก่ผู้ที่มาสักการะ ใครที่มีปัญหาชีวิต มีแต่ความทุกข์โศก ไม่พบหนทางแก้ไข ก็นิยมมาขอพรที่และแปะและพญาค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ 9 คือปญาฉินพญานะคะ พระพุทธรูปทองเหลืองที่ตั้งอยู่ใกล้กับวิหารทิศตะวันออก ชาวเมียนมาเชื่อว่าหน้าผากของพระมีแร่ประหลอดศักดิ์สิทธิ์บรรจุอยู่ เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า เพราะที่หน้าผากของพระพุทธรูปนั้นมีลักษณะบวมออกมา ชาวเมียนมาเชื่อว่าสักการะเพื่อรับพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการเข้าไปสักการะเจดีย์ชเวดากองนะคะ คือต้องเดินเท้าเปล่าขึ้นลิฟต์ทางทิศใต้ ถอดรองเท้าฝากไว้ และเดินเท้าเปล่าเข้าไป เพราะความเชื่อของเมียนมาไม่ว่าจะชนชั้นไหนฐานะใด ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ เสร็จแล้วก็ไหว้พระประธานที่วิหารโถงทางทิศใดทิศหนึ่ง และเริ่มสักการะ โดยเริ่มจากการรดน้ำพระประจำวันเกิดนะคะ พระประจำวันเกิดจะตั้งอยู่รอบเจดีย์ โดยแต่ละองค์จะมีสัญลักษณ์และชื่อบอกไว้ ทั้งภาษาเมียนมาและภาษาอังกฤษค่ะ ให้รดน้ำเฉพาะพระประจำวันเกิดของตนเอง ก่อนที่จะรดน้ำพระให้นำดอกไม้หอมๆมาบูชาพระก่อน อธิษฐานและรดน้ำพระพุทธรูป และเหล่าสัตว์ประจำวันเกิด ให้รดเท่าอายุของเราบวกเข้าไปอีก1 ปี เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ต่อจากการรดน้ำขอพรพระประจำวันเกิดแล้ว ให้เดินมายังลานอธิษฐานใหญ่ที่มีไว้เพื่อให้ไหว้องค์เจดีย์บริเวณด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใกล้เสาหงส์เชื่อกันว่าไม่ว่าขอพรอะไรที่ลานแห่งนี้ก็จะสมความปรารถนานะคะ และหลังจากสักการะขอพรด้วยดอกไม้หอมแล้ว ก็เป็นการเดินสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบเจดีย์โดยที่นอกจากจะขอพรแล้ว ยังมีคนที่มีจิตศรัทธามากมายที่มานั่งทำสมาธิกระจายอยู่ทั่วบริเวณกว้างใหญ่แห่งนี้ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่คล้ายคลึงกับของไทยเราค่ะ คือการทำความสะอาดให้บริเวณลานอธิษฐานสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ เชื่อว่าเป็นการทำความดี เป็นการสร้างบุญกุศลอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของมหาเจดีย์ชเวดากอง ขอขอบคุณเว็บ cimbthai.com/th/personal/blog/lifestyletips/shwedagongpagoda เว็บ onceinlife.co/shwedagong เว็บ เทพอุดม .com/myanmar/shwedagongpagoda และเว็บสวัสดี thaiairways.com สำหรับวันนี้ก็คงมีเรื่องเล่าเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขตลอดไปค่ะ